อืมสร้างอะไรเนี่ย อืมฉันจะสร้างนี่ไงเหรอ เอาสร้างนี่ดีกว่า อืม โฆษณาแล้ว นี่เนี่ย หาของก่อน นี่ เอ้ยเสร็จแล้วโอเค เดี๋ยวดูสิ นี่นาย ใช้ได้นะ นี่ เออนี่ได้ ดีแล้ว ดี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  ฉันเปิดนี้ นี่นาย โอ้โห ดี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  ไหนดูสิ นี่ไง โอ้โห อืมรายละเอียดสูง ให้มา โอเคสีเขียวชนะ เย้ เอาไปดูให้แล้วกัน โอ้ชนะโอเคจะเอาสีเขียว ไป เฮ้ยนี่เนี่ย เออ ฮะ อืมก็เอาอันนั้นนะโอเคได้เลย นี่มา โล โรบอทอ่าเอาโรบอท ไหนล่ะ เอาไหน อันนี้เหรอก็ได้ก็ได้อืม อ่าโอเคจัดเวลาห้านาที ตัดไป เออนี่นี่นี่ โอ้ สร้างดีกว่า โอเคจะจะสร้างแบบของดีๆเลย <laughs> โอเคหาของที่มันดีๆ เออเสร็จแล้วโอเคไปดูกัน อะไรเนี่ย โกเลมไม่ใช่เหรอใช่มันก็คือหุ่นยนต์เหมือนกันนั่นแหละ นี่ของข้า ดูนะ นี่มันสามารถเต้นได้ โอ้เสียเสียเสีย อืมฮึ ฮึ รู้กันแน่ใช่ไหม ไปละ นี่ของข้า โอ้ ถือว่าดี เออของข้าอยู่ไหน อืมน่าจะไม่มีนะ เรียกมาสิ โบโลฟุตเตอร์มา โอ้เยอะเลยเพื่อน อืม อะไรนี่เต็นเทอร์นี้ นี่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  โหเท่ขนาดนั้น เอ้ย นี่เอาไปละรางวัลอะ มีพิษนะ อืม โอ้ โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นโอเคจะไม่นอนหลับอีกแล้วอ่า ไม่ก็นอนหลับอีกจริง หมีโคล่า โอเคสร้างก่อน อ๋อสร้างดีกว่าอืมนี่แล้วกันน่าจะสวยดีนะ มานี้แล้วกันโอเค มันน่าจะไม่เหมือนอ่ะมันต้องกูรูปเดิมดิ อ่านสักอ่านอะโอเค โอเคเอาฟันด้วยนะ อืมสวยเฮ้ย โอ้โอ้ โอ้ โอ้ยเธอเวนไม่ ไหนดูสิ เฮ้ยวิเทอร์ เฮ้ย นี่มันก็สุดยอดนี่ว่ะ โอเคขอดูของเหลืองอ่ะ นี่เพื่อนช่วยด้วยโอ้นี่มันง่ายคนได้ว่ะดีโคตรอ่ะเออ เฮ้ยขอเหลืองไปเลย อ้าวจะที่อะไรเหรอ เออนี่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  โอเคไปครับ นี่สุดยอดโคตร หืม อะไรอ่ะ ไม่เห็นจะเหมือนหมีเลย เออ ให้สีฟ้าแล้วกันนะ เย่ เย่ เข้าใจแล้ว เย่ ไม่ยอมมาเลย โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย